ลองนึกสภาพดิถ้าเราติดลองนึกสภาพดิถ้าเราติด ชิบหายแล้วกูขายอะไรบ้างเนี่ย โอ้ยขายผิด ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะเออฟังเอาไว้ซะอ๋อลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะรีบไปซื้อกันด้วยราคาย่อมเยาด้วยรีบไปซื้อกันซะลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง โอเคนะครับผมมาปลูก ไอ้นี่กัน Ember Lily นะครับแต่ว่าลุงไม่รู้ว่าลุงจะไปปลูกที่ไหนแล้ววะทุกคน นั่นน่ะดิลุงจะปลูกตรงไหนตรงนี้แล้วกัน ลุงปลูกตรงนี้แล้วกัน ขอวาง Godly Advance Advance สองอ่ะสามเลยดีกว่า Advance <laughs> อ่ะ ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวไหมทำให้ต้นใหญ่ผลไม้ใหญ่อ่ะก็วางไปเลย รดน้ำด้วย วิแบบนี้ <laughs> เดี๋ยว วิเรียกว่าต้นใหญ่ไหมอันนี้ ว้าว ดอกใหญ่จัด <laughs> เฮ้ยจริงปะเนี่ย ตัวอ๋อนี่คือต้นใหญ่ โอเคโอเค อุ้ย เอาอย่างเรื่อง อันนี้ต้น Ember Lily นะทุกคนตอนนี้ใหญ่ขนาด หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ ใหญ่จัด ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับต้น Ember Lily ครับเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอมันออกดอกก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บนะฮะ อ่าเดี๋ยวค่อยมาออกออกมาเก็บนะครับ ขายตอนไหนครับ ขายเมื่อกี้เลยครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ไม่มีขายแล้ว
Two hours later.
ไข่อะไรขายบ้างไข่ก็ไม่มีครับไข่ก็ไม่มี เออไปดูต้นใหม่หน่อยเป็นไงบ้างอู้ ดอกใหญ่อยู่นะ แล้วเราจะเก็บยังไงก่อนโอเคขึ้นไปแบบนี้ เก็บได้ยัง อุ้ยได้แล้วปะ ได้หรือยังอ่ะได้แล้ว ลูกเบลเลอร์อยู่นะ ทำไปเล่นไปสิบเก้ากิโลครับ ทุกคนเดาว่า ลิลลี่ Ember ดอกนี้ แบบไม่ติด mutation อะไรทุกคนลองเดาหน่อยว่ามันได้เท่าไหร่ ขายแบบเพียวๆอยากรู้ราคาเหมือนกันว่ามันขายเท่าไหร่ ห้าหมื่น ใช่เหรอห้าหมื่นเหรอดอกใหญ่ด้วยนะน้องดอกใหญ่ด้วยนะเกือบยี่สิบกิโล หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งล้านห้าหมื่นสองแสนสองล้านตีประมาณแสนสองแสนอ้าวผมผมเดาเองประมาณแสนกว่าๆไม่ถึงสองแสน ก็มาดูกันเท่าไหร่ แสนห้า แสนห้าแสนห้าทุกคนแสนห้าแสนห้าเฮ้ยแต่ว่ามันดอกนี้มันดอกเดียวอันนี้ขนาดไม่ได้ติด mutation อะไรนะ ดอกละแสนห้าก็ถือว่าเยอะ ลองนึกสภาพดิถ้าเราติดลองนึกสภาพดิถ้าเราติด ชิบหายแล้วกูขายอะไรบ้างเนี่ย โอ้ยขายผิด โอ้โห จะขายแค่ดอกเดียวเผื่อไปขายหมดคลัง เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ จะขายแค่ดอกเดียวเมื่อกี้นี่เผื่อไปกดขายทั้งคลังไอ้บ้า จากแสนห้าอยู่ๆมาเด้งเก้าสิบล้าน <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมมันขายเยอะจัง แม่งเอ้ย